ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรามีลูกอะค่ะแล้วเราอยากหาวิตามินดีดีอะค่ะสักตัวหนึ่งมาบำรุงลูกในคันของเราสิ่งที่เราคิดถึงตอนแรกเลยเราอยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กที่สุขภาพดีมีภูมิต้านทานดีฉลาดยิ่ก็เลยคิดว่าอืมเรารู้แล้วล่ะเราอยากเอา DSA เนี่ยแหละ มาทําขายเพราะว่า D S A เนี่ยเป็นสารที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะกับการบํารุงสมองของน้องๆตัวเนี้ยนะคะนอกจากเสริมภูมิต้านทานให้น้องนะคะยังช่วยเรื่องอะไรคะน้องบูด้า้องแล้วก็วสมอง,มองทําให้น้องบูด้ามีสมาธิดีคะเรียนรู้อะไรก็จะเรียนรู้ได้เร็ววยและที่สาคัญนะคะ น้องบูดาเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะแม่ให้น้องทานตั้งแต่ตอนที่แม่ท้องเลยตัวเราทานน้องก็ได้รับไปด้วยตอนนี้น้องบูดาสี่ขวบแล้วคุณแม่ก็จะให้น้องบูดาทานสองเม็ดตอนเช้านะคะอาหารเช้าเลยเรานะคะมีทีมผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมเภสัชนะคะให้คำปรึกษาตั้งแต่เบื้องต้นค่ะผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียโดดสูงสุดมั่นใจได้เลยนะคะเพราะมีการตรวจสอบทุกล็อตการผลิตมีผล C O A ยืนยัน มีทั้งอยอไทยและอยออสเตรเลียและยังมีฮาลาด้วยนะคะ1เม็ดของเรานะคะจะมีปริมาณน้ำมันสาหร่าย350 g, มิลิกรัมมี DHA เข้มข้น40%เท่ากับ140มิลิกรัมเลยนะคะส่วนวิธีทานนะคะก็ง่ายมากใช่ไหมคะน้องบูดาเราสามารถที่จะ บิดหางตาหรือว่าตัดที่หางตานะคะแล้วก็ดีบผสมนะคะที่หนิงปณนิตานะคะยังมั่นใจตัววิมเองก็มั่นใจมากๆนะคะดังนั้นอยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะมั่นใจในแบรนด์ออสเวไลไลท์